ยาย
อะไร
หนูจะกลับแล้ว
จ้า
ยายรักหนูไหม
รัก
ฮะ
รัก
รัก
รักสิ
รัก ไป100 รักมากไหม
รักมาก
รักมาก ถ้าเสียงดังกว่านี้
รักมาก
มาก
คอมันไม่มีเสียง
โอเค แล้วหนู
หนู
สวยไหม
สวย
สวยมากไหม
มาก
มาก สวย
เอ็มรักยายไหม
รัก หอมแก้มหนูหน่อยได้ไหม
ได้
เอาไป ขอมีข้างหนึ่งได้ไหม
ได้
อีกข้างหนึ่งได้ไหม
ได้
นะ นี่กี่พันแล้วนับดิ กี่พัน เอ้ย กี่ร้อยละ นับมีเสียงเลยไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เมื่อกี้หอม หอมไหม หอมไหม นี่ต้องมีหนึ่ง
แปด เก้า 10
แปด เก้า ครบยัง
ยัง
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 ข้างละพัน ข้างละพัน
ข้างละพัน
เออ
จุ๊บหน้าผากหนูล้านเลยได้ไหม นี่
โอ้ย
นี่ อ่ะ ครบ เป็นเท่าไหร่
ยังไม่ครบนะ อีกข้างหนึ่งใช่ไหมยายครับ
ครบหรือยัง
ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง
ครบหรือยัง ครบ 1,000 หรือยัง
ยัง
ยังจริงเหรอ
ยัง
ยังจริงเหรอเนี่ย
ยัง
ยังเหรอ นับไหนยายนับดิ นับดิ
บ่นับแล้ว จักมันบ่ครบ แต่ว่าเรามีตกลงว่าจะให้อีกเด้สัก ไว้ใส่จ่าย
โอเค โอเค มางั้นทุกคน
โอเค
อ่ะ ไม่
<laughs>
ยายก่อนหนู
นี่หอมเลย
ตายแล้วเขาที่เห็นในโทรศัพท์
อ่ะ ทีนี้ครบ
ครบ
ไป ทีนี้ทุกคนค่ะ นี่เงินจริงหรือเปล่ายายบอกไป ยาย ฝากติดตามเลยนะคะ
ค่ะ
ฝากติดตามเพจผู้สาวทหารให้หน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็ให้ค่าตัวคุณยายไปนะคะ เพราะว่าวันนี้ยายทำคอนเทนต์กับเราเนาะ โอเค
ผัดผักบุ้งไม่ถือกู
ตบมาม่า ต้มมาม่า เออ ขอบคุณนะคะที่มาถ่ายคลิปกับหนูทุกวัน เพราะว่าวันนี้หนูดังเพราะยายนะ
ยายบอกว่าไงนะครับ ยายบอกว่าไง
ยายบอกว่าอะไร หนูดังเพราะอะไร
เพราะยาย
เออ
เราต้องทดแทนบุญคุณนะคะ หนูก็ให้เล็กๆน้อยๆทุกคน หนูให้ทุกอาทิตย์เนาะ เออ มีโอกาสเราก็ให้นะคะ พี่น้องคะ โอเคค่ะ
แต่ก่อนยายบอกยายฮอตนี่ใช่ไหมนะ
ยายฮอต ยายฮอต สาวฮอต
เป็นไงครับยาย แต่สมัยเป็นสาวครับ
สวย
สวยครับ ผู้บ่าวทหารมาจีบพ่อมาครับ
บ่
โอ้ บ่สนใจแล้ว เอาเงินอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหนูจะมาหายายนะ
อันนี้ไม่ได้ฝากดูแลบ้านใช่ไหม
อันนี้ฝากดูแลออฟฟิศด้วยนะ โอเคนะ โอเค ยิ้มเลย ยิ้มแล้วนะคะ ยิ้มแล้ว โอเค ก่อนหน้านี้คือหน้าบูด โอ้ย เมื่อย เมื่อยวะสัน เศร้าเมื่อยแล้วไป เหนื่อย
เศร้าแล้ว เศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบาย FC หน่อยเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย FC ยายเฟืองหน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชอบยายเฟืองเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย